กลับมาในช่วง ที่สามของ Morning Sport ครับน้องไก่ครับชุดแกรนด์สปอร์ตนะฮะชุดอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เสื้อเสื้อตัวนี้ต้องบอกว่าเมื่อตอนโอลิมปิกที่ผ่านมาได้รับความนิยมมาก มีคนให้ความสนใจ
ครับก็เป็น เป็นผลงานจากการออกแบบของนิสิตนักศึกษา
เยอะ ค่ะ ค่ะ
จากโครงการยังดีไซเนอร์ของแกรนด์สปอร์ตนะครับนี่เป็นชุดเก่า
อืม ชุดเก่า
นี่เขามีชุดใหม่ออกมาแล้วนะครับการประกวดการออกแบบเสื้อผ้าในชุดกีฬาในชื่อแกรนด์สปอร์ต
ชุดใหม่ ค่ะ
ยังดีไซเนอร์ คอนเทสต์ ครั้งที่ห้านะครับการออกแบบนั้นจะต้องอยู่ภายใต้แนวคิดแบ่งปันหรือแชร์รอบสุดท้ายมีนิสิตนักศึกษาจากสถาบันต่างๆ ส่งผลงานผ่านด่านหินจากทั้งหมด สองร้อยสามสิบเจ็ด ผลงานผ่านเข้ารอบมาเพียง สิบเอ็ด ผลงานครับและผลงานชุดเทนนิสมาแรงเหลือเกินครับคว้ารางวัลยอดเยี่ยมทั้งชายและหญิง โดยยอดเยี่ยมชายนั้นเป็นผลงานของประภากรเทียมทัศน์จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ส่วนยอดเยี่ยมหญิงผลงานของ ณัฐนิชาโอภาสสุขสถิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งคู่ก็จะได้รับถ้วยประทานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์พร้อมทุนการศึกษา สามหมื่น บาทและแกรนด์สปอร์ตบริษัทเจ้าของโครงการก็จะนำแนวคิดการออกแบบต่างๆไปประยุกต์ตัดเป็นชุดกีฬาให้สามารถสวมใส่ในการเล่นกีฬาได้จริงๆนะครับที่ผ่านมาก็เคยสร้างความฮือฮาในชุดลายธงชาติไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งมาแล้วนะครับก็ชุดที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะ
แต่ เมื่อกี้ที่เห็นออกมาเดินแฟชั่นโชว์เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ชุดกีฬานะครับพี่หนุ่ม <laughs> มันเหมือนแบบเป็นชุดใส่เที่ยวเหมือนเดี๋ยวนี้เขาเหมือนแบบกีฬาก็ใส่เที่ยวได้ด้วยอืม
น่า ใช่ไปไปกลายเป็นชุดลำลองก็ได้ด้วยนะครับ
ประยุกต์ไปค่ะ